พี่เหมียว
อะไรเหรอ
สวัสดีทุกคนสิ ทุกคนสวัสดีนะ เหมียว มองหน้าทำไมอะ ตามมานะ
รีบเข้าไปกันเถอะ การแสดงจะเริ่มต้นแล้ว
นี่ที่นี่ก็จะมีตังค์นะเนี่ย เราก็จะพามาล่าตังค์กันนะทุกคน เหมียว มาสระว่ายน้ำนะทุกคน ก็จะมีตังค์อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็วาร์ปมาที่บ้านพี่ยางกันนะ ก็จะมีตังค์ตรงนี้อีกครั้ง แล้วก็ มาถึงขั้นตอนนี้ ก็อยู่ในบ้านนี้เหมือนกันนะ เป็น นี่ก็มีตังค์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอีกนะ คน เราต้องไป มันก็จะมีตรงนี้อีกนะทุกคน ภาพมาบ้านเนี่ยก็ มีตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ห้องนึง ก็จะมีตรงนี้ วับมา ที่นี่ก็จะเห็น ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ทุกคน ก็ดูใกล้ๆว่ามันเป็นตัง ทุกคนก็เก็บเลยนะ เซเว่นเรามาต่อไปเป็น บ้านหลังนี้นะก็จะมีตัง อยู่ตรงนี้ แล้วข้างบนนั้นก็เหมือนกัน ก็จะมีตังเนี่ยเห็นไหม มีตังอยู่ทุกที่เลย เฮ้ยโอเค แล้วก็มาที่นี่ใช่ไหม ทุกคนจะเห็นได้ว่าข้างบนมันจะมีระฆังนั่นแหละ ทุกคนก็อย่าไปสนใจมันเลย เพราะว่าตอนเราไปทุบมันเนี่ยมันจะมีเสียงออกมา แล้วที่สนามเด็กเล่นมีอะไรอีกถาม ก็อยู่ที่เขามงกุฎไงคะทุกคน นี่ ก็เจอแล้วอีกนะก็พอมาอยู่ที่เรือ แล้วก็ เอาตังเลยนะคะ แล้วอยู่ที่นี่ก็จะมีตังอยู่ข้างบน แล้วเราจะพาไปเอานะ นี่ ตังอยู่ตรงนี้ทุกคนก็สังเกตว่าอันนี้คืออะไรก็คือยาความรักนะ ถ้าทุกคนเอาไปกินทุกคนก็รักตัวเอง หรือว่าทุกคนรักตัวเองอยู่แล้วก็ได้นะคะ ก็ต่อไป ก็ ไปหาอีก ก็มาที่ตรงนี้นะ ในนี้มันจะมีตังอยู่ แต่ว่า เราอย่าเพิ่งเอานะ ก็ <coughs> เป็นอย่างนี้เลย พอเราเข้าแล้วมันก็เป็น มีตังนะเชอะ ค่ะ นี่แหละทุกคนจะเห็นได้ว่านี่คือยาอะไร มันไม่ใช่ยานะมันคือ เป็น เหมือนยานั่นแหละมันเป็นผงอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่เรากินแล้วทำให้เราเป็นบ้านะคะ ถ้าเราจะพามา ดูข้างในนี้กัน นี่ดูข้างในนี้นะคะ กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ ก็มากดตรงนี้ กดกากบาท เคพอ นี่เรากดกากบาทพวกนั้นมันก็จะหายใช่ไหมคะ นี่ เนี่ยก็จะหายแล้วก็จะมีตังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตังก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย มีเยอะใช่ไหมคะ แต่ เนี่ยขอเก็บปืนก่อนละกัน แล้วเราก็ทำการออกไปเลยนะคะ พอเราออกมาแล้ว กลับมาที่นี่เลย เกือบ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้มันก็จะมีตังนะ ตรงนี้มันก็จะมีตังกัน <coughs> ถ้าเราทำลายตึกนี้มันก็จะมีตัง แต่ว่าเมียยังทำไม่ได้อยู่ ก็จะมีตังตรงนี้เลย แล้วก็ลงไปข้างล่างอีก ก็จะมีเหมือนกันนะ แล้วก็วับมาที่อาณาจักรของเหมียว ก็ เข้าไปในนั้นนะ ก็จะมีตังอยู่ตรงนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มีแค่นี้แหละค่ะ แล้วขอดูตังเราหน่อยนะนี่ดูตังเมียสิ หรือว่าจะไปขอ ตังคนอื่นก็ได้นะแล้วก็วับมาตรงนี้เลย <coughs> แล้วก็คุยกับเจ้านี่ ก็คุยแล้ว ก็จะพูดคำว่า I love you ก็กดไป เรื่อยๆก็จะมีเงิน <coughs> นี้นะคะก็กดเข้าไปเลย นี่ก็จะให้ตังค์